สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูการแบกแชทโลกของผมนะครับแล้วก็ไปดูการเดินเกมการเก็บคิวนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าผมเนี่ยจะแบกไหวเล่นได้หรือเปล่าและจะได้คิวเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันนะครับและจะมีเทคนิคอะไรกันบ้าง Let's go ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมผมแนะนำที่นี่เลยครับ CookieLand Shop เติมถูกเติมไวและปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือแอดไลน์ใต้ลิงก์คลิปนี้เลยนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ลงกันที่จุดรวมพลนะครับเกมนี้โอ้โห ขอให้ไม่มีตัว เฮ้ยแต่ก็มีอยู่มันก็ มีมาให้เล่นบ้างแหละเนาะเออไม่งั้นมันจะเหงาอะนะ เฮ้ยเท้าขึ้นตรงเพื่อนว่ะขออนุญาตเก็บเก็บโครงเก็บของก่อน เฮ้ย โอเคเฮ้ยเอาไว้ก่อนแล้วกันมา มาหิวคิวครับหิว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 มา เฮ้ย มาดิน้อง เฮ้ยเฮ้ย เอาดิเพื่อนผมดาว ไปเจาะชุบเพื่อนก่อน เพื่อนสำคัญกว่า เปลืองเหรียญชุบนะถ้าไปชุบตู้เปลืองเหรียญอะ ดิอ่าเห็นไหม คิวแรกของเราเว้ย เฮ้ย บนบ้านเลยมาดิน้องพี่ช่วยครบอยู่ โอ้ยเราไม่ได้คิวดิ <laughs> หวานเจี๊ยบ ยิงอย่างเยอะ หวานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบเลย รูเบิ้มเลยอ่ะเข้าไม่ได้อ่ะสงสัยเกม Free Fire ตัวละครผมมันจะอ้วนเกินไปหรือเปล่า อุ้ย มันยิงเพื่อนผมได้นี่มันไม่ธรรมดานะไอ้นี่แต่สุ่มแชทโลกวันนี้ก็อาจจะเจอตึงอย่างเนี้ย มาดิ ยืนนิ่งๆอย่างนี้ของหวานดิน้อง อุ้ย ของลืมเลยปะตัวนี้ ของเยอะปะ กระสุน นี่ไงช้อปปิ้ง ขออนุญาตปักดาบมีดาบให้ปักอุ้ย เหรียญไม่พอ เอ็งก็หล่อยไปก่อนน้องพี่ให้เอ็งไปก่อนแล้วกันมาอุ้ยเจาะปะ มา พี่ก็ขออนุญาตไม่อ่อนให้แล้วว่ะ เดี๋ยวพี่เอ้าเพื่อนเอ้าเพื่อนไปละเออช่างมันเถอะ ให้อีกคนชุบไป มา ไอตัวนี้แหละ สายลอยแบบนี้ต้องโดน หาทางขึ้นแป๊บขออนุญาตเลย มา พี่ไม่ปล่อยเองไว้หรอกน้อง เฮ้ยมันเล็งยากแท้มา ซุปเปอร์แมนเอ้ยสไปเดอร์แมนมาดิ เอา กด skill ผิด มาดิน้องมาดิ โอ้โหจะกดจะกดโอไลออนอีกรอบหนึ่งนะแม่งเอ้ยไปกดไอ้นี่วงชุบว่ะกดผิดเลย ไปครับไปครับ ชิวครับผมสามคิวแล้วเอ้าเพื่อนยังไม่เกิดอีกโอ้จบละ ไม่มีใครมีเหรียญเลยเหรอ จริงด้วย เฮ้ยมีทิ้งเหรียญไว้แล้วมา ปักดาบ ฮ่าไม่ต้องชุบเพื่อนครับปักดาบไปเลย เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ มาดิ ไม่โดน เฮ้ยมันผิวเว้ยตัวนี้มันผิวเว้ยเพื่อนมันเป็นว่ะ มันเป็นว่ะ มัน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 มีแค่ทักษะวิ่งไว้เพื่อนมันไม่ยิงคมหรอกไอตัวเนี้ย ขนาดมันปาดผมผมยังไม่ล้มอ่ะมาดิ ไหนอ่ะ อยู่ด้านในเลยเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยสี่หนึ่งสามหนึ่งอ่ะตัวเนี้ย เอา หายไป หายไปไหนอ่ะ airdrop ดีกว่า airdrop airdrop อุ้ยมีสองลูกเลยว่ะข้างหน้าลงลูกหนึ่ง เว้ยขออนุญาตเก็บเกาะสี่นะมีเกาะสี่ป่ะ ขอแช่ก่อนเลย มาเกาะสี่ เฮ้ย มีตัวตรงนั้นแหละพวกมันวิ่งอ่ะอยู่ตรงนั้นแหละตอนแรกอ่ะ เออ เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นก่อนดีกว่า โอ้ยเกือบเกือบไม่ติดมาดิอ่าไปต่อได้ครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เย้มาดิ เออข้างบนเท้าขึ้น เท้าขึ้น นั่นไงน่าจะน่าจะบนเฮ้ย น้องลงใหม่งี้พี่ชอบเลยโอ้โหมันเจี๊ยบ reflex reflex ดีโอ้โหมาดิน้องมันก็ตายคาล่มได้เหมือนกันแหละ reflex ดีอะ อะไรเพื่อน มีตัวฝั่งเคน ก็ไม่มงไม่ mark หน่อยเลย mark แน่ mark แน่อ้าย ผมจะได้หู้ว่ามันอยู่ตรงไหน มันมันอยู่มองไหนเออเฮ้ยไอ้ดอก เอ้ยเก็บอีกลูกนึงจะเป็นอะไร โอ้โหปืนสลิง ปืนสลิง อุ้ย snipe เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะเกมนี้เนาะ snipe เนาะเออก็ ยังไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่อุ้ยตัวโดดไป ตัวโดดหรืออะไรไม่รู้ปล่อยมันไปแล้วกัน ไปเว้ย มาน้อง
ที่นี่มีแท่นกระโดด
เราเสียดีดแล้ว ดีดตีเลย ไปไปตรงไหนดีวะข้างหน้านี้แล้วกันโหโล่งโจ้งเลยวะ เฮ้ย อะไรเอ้ย อันแน่วิ่งอย่างนี้ ไม่รู้ตัวด้วย ไม่แดงเลยวะ ขออนุญาต ขออนุญาตขออนุญาต มาดีน้อง ยืนแอคอย่างงี้ ไม่ใช่แล้วมันยืนเออเฉยๆ
ไปที่คลังแสง
เฮ้ย ในเมืองให้ให้ก่อนให้เปิดมาก่อนนะกัน ให้เปิดมาก่อนเดี๋ยวลู่เลย เดี๋ยวได้ลู่เลยมา ตรงไหนวะ
อยู่รวมกันไว้
อ๋อเพื่อนตั้งวอลอะไรเนี่ย ไปขออนุญาตรวมตัว เรารวมตัวกับเพื่อนก่อนเราจะได้เป็นหนึ่ง นะครับดันเลยสวยเพื่อนตีเลยเอ้ยตีนี้เป็นว่ะ แชทโลกตีนี้เป็นว่ะเล่นมาตั้งนานเพิ่งเจอแชทโลกเป็นอ่ะ มาดิ เท้าขึ้นเพื่อน เปิดใหม่มีได้ด้วยอะดิเฮ้ยคนเลย นี่ไง นี่ไงไหนปะ หูสองนัดล่วง หมวกดำเลย อุ้ยอย่าเพิ่งซ้ำนะโอ้โห จบจัด แล้วเพื่อนโอ้โหเพื่อนล้มหนึ่งอีก ไหวเปล่า ชุบก่อนเออสวย มามา โอ้ไอตัวเมื่อกี้มันฟลุกเว้ยมันยิงหมวกเราดำเลยเดี๋ยวขออนุญาตลงเก็บศพเดิมนะโอ้โห พลาดอ่ะวิ่งไปโดนมุมมันอ่ะโดนดักอ่ะไม่น่าวิ่งไปเลยว่ะเมื่อกี้โอ้โหคิวห้าแล้วว่ะ มาดิ
ขอของหน่อย
คิวเยอะอ่ะ เฮ้ย ศพเราขออนุญาต โดก่อน ยิงก่อนเลยนะเพื่อนเจอตัวก็ยิงก่อนเลย
ไปที่คลังแสง
ขออนุญาตโดก่อน เฮ้ยของเหมือนเดิมเป๊ะเลยอ่ะ ดีมากดีมาก อุ้ยอุ้ย มันมาแล้ว มาแล้วเพื่อนเอาเลย เราให้นายเล่นเลย เราให้คิวนายเลยเราเรายังไม่เอาเรายังไม่อยากได้คิวอ่ะเราได้คิวเยอะละ อ่าโอเค ข้างล่างมาป่ะ เฮ้ยเครื่องดีดพอดี เครื่องดีดพอดีเป๊ะมันจะไปเก็บกระสุนสลิงก่อน ไม่ได้ นี่เพื่อนมา เดี๋ยวเอา skill ก่อน เออ โอ้ของลืมเลยนะตัวเนี้ย ฟาร์มยาวอ่ะมาดิเพื่อน โอ้ยล้มแล้ว ผมว่ามาเล่นฝั่งนี้น่าจะปลอดภัยกว่านะทุกคน ผมคิดว่านะเพราะว่าตรงนี้เอ้ย ขออนุญาตขึ้นก่อน ถ้าแม่งถ้าแม่งว่ะ เล่นเสียงอะไรแปลกๆไหม ทุกคนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม อุ้ยมาดิน้องเอ็งอยู่ตรงนั้นมุมนี้สวยวันเจี๊ยบ ชิวอ่ะ ขออนุญาตซ้ำเลยแล้วกันว่ะเดี๋ยวโดนลาด เดี๋ยวโดนลาด โอเค หกคิวอีกสิบสามตัวบ้านนี้มีตัวชัวร์ทุกคน เนี่ยไอ้บ้านสองชั้นที่ผมอยู่ข้างล่างข้างบนเนี่ยมีตัวชัวร์ คือตอนแรกมันมีเสียงเท้าไว้แล้วมันมันหายไปเว้ยมันต้องอยู่ตรงเนี้ยผมว่าวงมาฝั่งนี้เดี๋ยวมีตัวมีตัวออกมาทางสะพาน ชัวร์ครับ ผมซูมดูแล้วเออเขียวหลังว่ะปิดก่อน เนี่ยสะพานหน้าเราเนี่ยมีตัววิ่งมาชัวร์แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ผมว่าข้างบนเนี่ยมันมันอยู่ข้างบนเนี่ยมันแคมป์แน่ว่ะแต่ไหนวะ นี่ไงจริงด้วย มาดิ มาดิ นี่ไงนี่ไง แค่นั้นแหละอุ้ยไอ้บอลมันลงมาข้างล่างนี่ว่ะมันเลยแพ้เรา นี่นี่ไงมันมีตัววิ่งมาสะพานจริงด้วย ไม่โดนได้ยังไงไม่โดนได้ยังไง นี่ไงน้องแดงๆ แค่นั้นแหละ ให้แค่นี้แหละมาตัวท้าย ฝั่งตรงข้ามชัวร์ มาเอ้ย มันมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ มันไม่ใช่มันมีตัวเดียวหรอตอนแรกเราเจอตัวเดียวนะ อะไรเนี่ยไม่ใช่แหละ มันวาร์ปมาเอ้ยมันดีดมาปะเออ อาจจะเป็นไปได้นะครับอยู่ในบ้านนี้ชัวร์ นี่ไงชั้นสอง เดี๋ยวรอเลยเพื่อนเองไปขวาเลยเออนั่นแหละนั่นแหละไปฝั่งนั้นเลยเดี๋ยวฉันรอข้างหลังนี่แหละเดี๋ยวมันโดดลงมาชัวร์นี่ไง ว้าวว้าวว้าว เอ้ยมันไม่รู้ว่าเราอยู่ข้างหลังวะ <laughs> ชิว ชิวครับตัวนี้ เฮ้ย เปิดมาก็ที่หนึ่งเลยเหรอ สี่สิบเจ็ดแต้ม อุ้ยมันก็ไม่ได้มีตี้เราตี้เดียวตัวเนี่ย มันลงก่อนเราด้วยประเด็นน่ะ แต่เราไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วใช่ไหม ไม่ใช่ปัญหาของเราอยู่แล้ว อุ้ยแต่มันเป็นแน่ว่ะแต่เราไม่หวั่นเว้ย มัน มันก็แค่นี้แหละมันก็นักแข่งกันน่ะ เออมาดิ ทำสันเฮ้ย อันแน่แดง ไม่รอดละนี่ไงชะตาเองขาดแล้วคือโดนแดงปุ๊บเองชะตาขาดแล้วว่ะ มันไปเอาปืนมาจากไหนมันอยู่ฝั่งนั้นนะมันเอาปืนมาจากไหนอ่ะ เฮ้ยขวามือมีตัวตั้งวอ อ้าว เฮ้ย เฮ้ยแล้วไม่โดนเลย เฮ้ยแล้วไม่โดนเลย แดง นี่อ่ะ มาดิ คำสั่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะเฮ้ย เจ้าหรอน้อง มาดิ ว่ามันไม่กล้ากับผมหรอกไอ้ตัวเนี้ย ไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวแบบอย่าประมาทนะครับผมอ่ะเราจะยังไม่ประมาทนะเดี๋ยวเรา ปึ๊บอ่าไปแล้วจริงด้วยเออไปไหนของมันวะ ตรงเพื่อนโดนนี่ไง นี่ไงน้องนี่ไง แค่นั้นแหละ อุ้ยอุ้ยของลืมเลยวูอุ้ยมีวูดด้วย มีวูดด้วย อ่า เอ็ม พี สี่สิบ เวลาเหรียญไม่พอผมว่าต้องชุบวงว่ะทุกคนต้องชุบวงอ่ะ มาดิ เฮ้ย นั่นไงมาดิดูสเต็ปตั้งวอลก็รู้แล้ว ใครเหนือกับใครอ่ะ อุ้ยมาซ้าย มาซ้ายมาขวามาให้หมดเลย ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วน้องมาดิ เอาดิเอ็งยิงเอ็งยิงพี่ให้โดนดิน้อง เอา เอา เอาดิ เดี๋ยวเราเรากำระเบิดก่อนนะครับผมทุกคนเราต้องมีสมาธิมีสติมีปัญญาไว้นะครับอ่ะโยนไป อ่าไปแล้วครับตอนนี้มันมันหายไปแล้วนะวงชุบวงชุบเนี่ยเพิ่มรัวๆแล้วเราแสดงว่าเราอยู่ในวงคนเดียวนะครับ อ่ะ มันหมดแล้วหรือเปล่าอุ้ย แน่แน่แน่ อะไรอย่างนี้อ่ะหมดเอาแล้วเพื่อนเกิดแล้วเออเอา ชิวครับนึกว่าจะเป็นนะตีนี้ ชิวเลยอ่ะอ่ะต่อเลยยาวๆ เฮ้ยเฮ้ย ว่าแล้ว ไหนวะ มาเล่นในตัวอ่าแน่นอน มาเล่นตัววาร์ป นี่ไงน้องตัววาร์ปเหรอตัววาร์ปเหรอชิวตัววาร์ปก็ชิวเหมือนกันอะ เอาดิเฉยๆครับตัวนี้โหแต่หมวกหายเลยว่ามันเล่นปืนอะไรวะ เราต้องเก็บหมวกใหม่เลย สลิงคลังแสง มีตัวดักสลิงปะเนี่ย ไม่ไม่มีไม่น่ามีนะ อุ้ย ไอ้ยะไอ้ยะ ปล่อยไปก่อน ให้เพื่อนเราจัดการฝั่งซ้ายเบอร์สี่เก็บไปดู นี่ไง น้องเดี๋ยวดู ไหนวะเฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วลูกผู้ชายพันดีมาแล้วแดงๆสองหัว เฉยอะน้องเล่นเนี้ย โอ้ยของลืมเลยว่ะโอ้ยพลเสบียงแบกของมาให้เรานี่ว่ะ โอ้ของลืมเลยเอ้ย เพื่อนมัน มันรู้ได้ไง โอ้ยมันดักว่ะอุ้ย อุ้ยมันเป็นอุ้ยมันเป็นนักแข่งอุ้ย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  ดีเกาะก่อน อุ้ยอุ้ย อ่ะไม่ไม่ตามว่ะ แสดงว่ามันหวั่นมันหวั่นแล้ว อ่าเฮ้ยโดนแมงมุมนี่ว่ะ ชิวครับ ผมว่าต้องเข้าวงฝั่งนี้อะเพราะว่าฝั่งนั้นคนดักลืมล่ำเลยอะเต็มหน้าวงเลยเพื่อนเราล้มไปแล้วด้วยตรงนั้นอะ เฮ้ย หลังมาไงเนี่ย ไม่ใช่มันอยู่ข้างหน้าเราเหรอ ไหวเพื่อนตัวเนี้ยยังไงเกมนี้เราแชมป์อยู่แล้วอุ้ยโอ้โหแล้วปืนไฟติดเพื่อนจบแล้วเอ้า หมวกดำเลยเพื่อนไหวเปล่า เพื่อนต้องไหวนะไม่ไหวไม่ได้นะไม่ไหวห้ามเลยนะไหวเพื่อน ทำดีแล้วดูปาดปุ๊บ อืม นั่นแหละ โอ้แล้วเพื่อนมันมาซ้อน แต่ไม่เป็นไรถือว่าบวก